ท่านจะทนไม่ไหวแล้วจะฆ่าหัวแต่มันท่านก็บอกโอ้ความทุกข์แล้ว นอกจากนั้นก็เป็นความทุกข์ ทรมานการที่เกิดความเจ็บป่วยก็ต้องเกิดมา ที่เราจะโตมาได้
ยัง
เป็นเพื่อนคนที่รู้จักเขาเคยเติบโตเคยความรู้สึกของความเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันตอบเป็นเรื่อง เป็นเรื่อง วันพระ การเทศน์ที่เยอะแยะทุกวันในโบราณที่ใหญ่ที่เป็นเรื่องของเราเล่าให้เขาฟังเจและถือศีลแปดตลอดชีวิตไม่กินเนื้อสัตว์ไหว้พระสวดมนต์วันพระอะไรก็แล้วแต่ แต่พอพูดมาแล้วมาก็
อืม อ๋อผมนึกออกแล้ว
ท่านเรียกว่าทำอัตตวิบัติอย่างใจว่านี้ก็มีให้เรามองการทำตัวเองให้ไปได้จากโลกนี้แล้ว
คณะรับงานคณะดาวทอง มาต่อนี่เลย
ทางวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ได้มีนโยบายอย่างไรในการป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่งกำลังระบาดลอกใหม่ณขณะนี้ ซึ่งทางวัดนั้นก็ได้เตรียมการดูแล เรื่องการป้องกัน ในการอำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมที่มาบำเพ็ญกุศลภายในวัดตั้งแต่การระบาดครั้งที่แล้ว ก็ได้ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือโดยมีญาติโยมได้บริจาคอย่างเช่นที่ญาติโยมได้เห็นที่มีที่ล้างมือที่เจลล้างมืออะไรต่างๆที่ตรงนี้ก็จะมีญาติโยมบริจาคมาให้คือร้านกระจรจิตและก็ทางวัดได้นำปัจจัยของทางวัดเนี่ยไปซื้อเครื่องวัดอุณหภูมิตั้งแต่แบบที่เป็นใช้มือกด สแกนที่หน้าผากจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เป็นระบบดิจิตอลเป็นรุ่นใหม่มาไว้บริการญาติโยมตามศาลาเป็นกุศลต่างๆโดยผู้ที่มาปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันตั้งแต่มีการระบาดของเชื้อโควิด -19 นั้นก็คืออสม. หมู่ที่2นี้จะมาร่วมมือกับทางวัดตั้งแต่เริ่มแรกมีการวัดอุณหภูมิมีการมาคัดกรองญาติโยมที่มาจัดงานภายในวัดก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้ให้ความร่วมมือ ในการช่วยกันเข้ามาให้ทางอสม.ได้วัดอุณหภูมิก็ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของท่านแต่ว่าเป็นการป้องกันในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกคนได้ความร่วมมือและอาตมาก็ขออนุโมทนาขอบคุณอสม.หมู่ 2ทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมมือกันปฏิบัติตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่งณวันนี้ ซึ่งทางวัดไม่มีค่าจ้างไม่มีรางวัลไม่มีใดทั้งสิ้นเป็นเครื่องตอบแทนน้ำใจก็ขอโมทนาขอบคุณณโอกาสนี้ขอเจริญพร
สวัสดีครับ ผมประธานหมู่ 2ผมปฏิบัติหน้าที่ที่วัดศรีจันทร์เพื่อคัดกรองโควิดในเบื้องต้น คนไหนที่จะเข้าวัดศรีจันทร์นะครับโปรดสบายใจได้เข้าวัดศรีจันทร์มีเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับการคัดกรองโควิด แต่ท่านเข้าวัดท่านต้องสวมแมสนะครับทุกท่านต้องสวมแมสด้วย เพื่อเป็นการป้องกันในเบื้องต้นของท่านนะครับ